สิบสี่กุมภา สี่กุมภาผ่านไปใกล้เดือนมีนาความหวังอยู่วันที่หนึ่งมีนา คุณชอบสีอะไร ชอบสีอะไร ชอบสีอะไรก็แล้วแต่ใจพวกเจ้าเด้อ อุ้ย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  มันก็สวยของเขาอยู่นะไทย อืม บางพุ่มยังไม่โตถ้าโตจะสวยกว่า อันนี้ดอกแดงใบด่าง ก็สวยอยู่ มาพี่น้องมาพาเที่ยว มาเที่ยวคนเดียวคอยนี่ละ มันค่อยบ่ยุ่งยากไม่ต้องรอคนโน้นคนนี้อยากกลับก็กลับอยากมาก็มา ถ้าไปหลายคนมันก็หลายเวลาหลาย ต่างคนต่างมีภาระ มาคนเดียวนี่ละ แม่นบ่จะว่า อ้าว สวยอยู่เด้ งามอยู่เด้อย่าว่าบ่งามเด้อ หลายหลากสีสันอยู่เด้ ค่อยๆย่างบอกพี่น้องหรือว่าจะเดิน ไอ้ต้นนี้ก็สวยอยู่นะคนละสีค่อยๆไปเด้อเดี๋ยวสะดุด เดี๋ยวสะดุดเดี๋ยวสะดุดอืม สถานที่ท่องเที่ยวพี่น้อง เที่ยวคนเดียวนี่แหละมาสิพาเที่ยวสิพาเที่ยวมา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  มามามาจะพาเที่ยว มามามาค่อยจะพาเที่ยว ดอกอะไรสีอะไรเนี่ยเออ ก็สวยคนละแบบมา ย่างรอบๆนี่ก็จะกลับแล้วพี่น้อง เออ ไม่ไปต่อแล้วเหนื่อยแล้วกลับบ้านแล้วไป กลับบ้านแล้วไปสวนดีกว่า ไปพักผ่อนแล้วก็ไปทำสวนดีกว่าแค่นี้แหละเนอะพี่น้องเอ้ย วันนี้พาเที่ยวแค่นี้ก่อน วันหลังเราจะพาไปเที่ยวที่ใหม่ สดใสใช้ไรกว่าเดิม อยากปิดป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า ประกาศให้คนรู้ว่าบ้านนี้นะ โอ้งามงามงาม อ่ะดูยาวๆพี่น้อง อืม